ไพวันอยากรู้เฉยๆว่าพ่อเป็นใครอยู่ที่ไหน ไพวันอยากมีพ่อของคนอื่นเขาบ้าง ทำไมแม่ต้องโกรธไพวันถึงขนาดนี้ด้วย
ไพวัน นับตั้งแต่เองลืมตาดูโลก เองเคยเห็นบุคคลที่เรียกว่าพ่อหรือเปล่า ถ้าหากว่าเองไม่เคยเห็น แม่ขอนะลูกนะ อย่าถามถึงพ่อ
แม่ แม่อย่าร้องไห้นะ ไพวันขอโทษ ถ้าถามถึงพ่อ มันทำให้แม่เจ็บช้ำน้ำใจของแม่แล้วก็ ไพวันสัญญา ต่อไปนี้จะไม่พูดถึงอีก แม่ไม่โกรธไพวันนะ
ไพวัน ชีวิตนี้ แม่น่ะเป็นให้เองนะพ่อและแม่ เองจะสุขหรือทุกข์ แม่อยากจะทำให้เองทุกสิ่งทุกอย่าง แม่ขอโทษนะลูก
แม่ ไพวันไม่เจ็บแล้วก็ไม่โกรธแม่ด้วย เอาละนะ เรื่องวันนี้แม่ลืมไปซะเถอะถือว่าไม่เกิดขึ้น ไพวันเนี่ย เห็นแม่เลี้ยงดูไพวันกับไอ้โตโน่มาตั้งแต่เล็กยันโต แม่เหนื่อยมามากพอแล้ว วันนี้แม่อยู่บ้าน
ครับ
ทำกับข้าวรอลูกลูกจะไปหางานทำแล้วเก็บเงินเอามาให้แม่
ครับแม่
จะไปหางานทำ
แม่อยู่บ้านนะ จ้ะ
จะดีเหรอลูก
ลูกโตเป็นหนุ่มแล้วเอาตัวรอดได้อยู่แล้วแม่ไม่ต้องห่วงหรอกอยู่บ้านรอไพวันนะ
แม่ไม่ต้องห่วงผมไปกันสองคนครับแม่ไม่ต้องห่วง
แม่อยู่บ้านทำกับข้าวรอเดี๋ยวไม่ถึงข้าวเลยจะรีบกลับมากินข้าว
จำไว้นะลูก รีบไปไม่ต้องรีบกลับ
จ้ะแม่
และฝีไม้ลายมือที่แม่เคยสอนไว้ จำได้หรือเปล่า
จำได้ครับแม่ยำเลย
แม่นยำแล้วจำไว้นะ จะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ห้ามบอกว่าเจ้าเป็นลูกใคร
อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าใครถามว่าเป็นลูกใครถ้าผมเป็นลูกแม่กาวิน จำได้ครับ ลูกจะรีบไปรีบกลับนะแม่
รีบไปรีบกลับนะ
ครับแม่ไม่ต้องห่วงครับแม่
ไปก่อนนะแม่นะ รอที่บ้านนะแม่กับข้าวรอไว้ด้วย
มึงอะไม่น่าสร้างเรื่องกูบอกอย่าถามอย่าถาม
เอาเถอะนะไป
ไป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 